นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวป้องกันปราบปรามอาชญากรรมรักษาความสงบเรียบร้อยการบังคับใช้กฎหมายและอำนวยความสะดวกด้านการจราจรในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2568 ณ บริเวณท้องสนามหลวง โดยนายกรัฐมนตรีให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ต่อการทำงานในช่วงเทศกาล
ดิฉันมาเพื่อให้กำลังใจทุกท่านนะคะ วันนี้ที่เห็นทุกท่านแบบนี้นะคะดิฉันรู้สึกมีกำลังใจมากกว่านะคะ แล้วก็คิดว่าพี่น้องประชาชนที่เห็นแบบนี้ก็คงคิดเหมือนดิฉันเช่นกันนะคะ ว่าเราไปเที่ยวช่วงสงกรานต์นี้ มีทีมงานอันยิ่งใหญ่ที่จะดูแลความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงขนาดนี้ วันหยุดนี้ค่ะเป็นวันหยุดยาวที่เป็นวันหยุดที่พี่น้องของเราเนี่ยจะออกต่างจังหวัดกันหรือว่าเข้ามาในกรุงเทพกัน ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่
จากนั้นนายกรัฐมนตรีเดินทางไปตรวจศูนย์อำนวยการจราจรกรมทางหลวงถนนศรีอยุธยา เน้นย้ำความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน และรับฟังรายงานสรุปภาพรวม การเตรียมความพร้อมของการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2568 โดยเฉพาะการเปิดเส้นทางพิเศษที่ได้มีการเตรียมความพร้อมไว้ เพื่อจะช่วยลดปริมาณรถและประหยัดเวลาในการเดินทางได้มากขึ้น พร้อมขอความร่วมมือให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์เส้นทาง และมาตรการต่างๆให้ประชาชนรับทราบ เพื่อให้ประชาชนสามารถวางแผนการเดินทางได้อย่างมีประสิทธิภาพ
กระทรวงคมนาคมเองนะคะ ก็เตรียมความพร้อมอย่างเยอะมากทางตำรวจด้วยนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยตอนช่วงหยุดยาวเราก็ทราบกันอยู่แล้วล่ะว่ารถก็จะเยอะเป็นพิเศษอยู่แล้วนะคะ ซึ่งจริงตอนนี้พี่น้องประชาชนก็คงเตรียมไปพักผ่อนแล้วค่ะช่วงวันหยุดก็ขออนุญาตให้ทุกท่านเนี่ยดูเรื่องความปลอดภัยเป็นสำคัญนะคะอันดับแรกเลย แล้วก็เรื่องอำนวยความสะดวกด้วยว่าจริงๆอย่างเช่นที่ดูมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ที่ท่านรองนายกพาไปดูตรง ทางที่จะเปิดทางพิเศษต่างๆเนี่ยคิดว่าจะช่วยแบ่งเบาได้เยอะมากๆนะคะแล้วก็ประหยัดเวลาขึ้นเยอะด้วย ทีนี้เนี่ยก็อยากให้ประชาสัมพันธ์ให้เยอะนะคะในทุกช่องทางก็ต้องอาจจะต้องขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนด้วยว่ามีเส้นทางไหนที่เปิด ทำให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ช่วยระบายช่องทางได้มากยิ่งขึ้น ก็ช่วยกันสื่อสารนะคะ